ษัทแสงจ้าทรานสปอร์ตจำกัดส่งเข้าประกวดค่ะ
ค่ะและสำหรับน้องยดานะคะ ปัจจุบันอายุ เจ็ด ขวบค่ะ เรียนอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนธนาพรวิทยาค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก ยี่สิบสี่ กิโลกรัม และความสามารถพิเศษคือการฟ้อนรำค่ะ
กองเชียร์ค่ะกองเชียร์ อยู่ทางไหนคะ <laughs> ให้กำลังใจน้องๆนะคะ เด็กๆจะได้ไม่ตื่นเต้นนะคะ ต่อไปค่ะหมายเลขสิบแปดค่ะ มาแล้วนะคะ หมายเลขสิบแปดเด็กหญิงพิมพ์ณ
ค่ะและสำหรับน้องเอมนะคะ ปัจจุบันอายุเก้านะคะ
เรียกคะแนนของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดสินให้เหลือ สิบ คนนะคะ เพื่อเข้าสู่รอบสองนะคะอายิ้มหวานๆลูก
ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวขอพูดคุยกับน้องๆเนาะ ระหว่างที่ท่านคณะกรรมการกำลังรวบรวมคะแนน
ได้ค่ะ
นะคะแน่นอนว่าการพูดคุยของเรา
ได้ไหมคะลูก
ได้ค่ะ
ได้นะคะ
คุณครูตุ๊กคะ เมื่อกี้น้องแบมใช่ไหมคะ ไหนคนไหนอายุเจ็ดขวบบ้างลูกยกมือ ยกมือหน่อยค่ะ โอ้เจ็ดขวบ โอ้ยหลายคนเลยนะเนี่ย
เราต้องเดินสัมภาษณ์ทุกคนไหมคะ
<laughs> ไม่ค่ะ เดี๋ยวจะล่วงเวลาล่วงเลยนะคะ เอามือลงได้ค่ะลูกค่ะ
เพลงลอยกระทงค่ะ
อาเพลงลอยกระทงลูก รำได้ไหมลูก
รำได้ไหมคะ
รำได้ไหมคะ บางคนเขินอ๋อ
อ่ะ วันนี้มีของปล่อยของได้เลย
<laughs> มีของปล่อยของนะลูกนะ ขอมิวสิกให้น้องๆหน่อยค่ะ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ การรำไทยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นในประเพณีลอยกระทงนะคะ คุณครูหนิงคะ
ใช่ค่ะ กองเชียร์มาร่วมรำกับน้องๆได้นะคะ <laughs> ยืนขึ้นแล้วรำ
พี่เลี้ยงค่ะ พี่เลี้ยง
<laughs> ค่ะ
รำให้น้องๆดูเป็นตัวอย่างได้นะคะ
มาแล้วค่ะ ด้านหน้าเวทีมาแล้วค่ะ เรามีคะแนนพิเศษให้พี่เลี้ยงไหมคะคุณครู <laughs> ไม่มีนะ
ใช่ค่ะ
มันคงใช่ยืนนานด้วย
ยืนนานมาก ซึ่งพิธีกรเองนี่ถอดแล้วถอดอีก
อ่ะไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> สภาพร่างกายรุ่นนี้ไม่มีอะไรนะคะ
ค่ะ
เข้ามานั่งด้านในได้นะคะ ผู้มีเกียรติที่เดินผ่านไปผ่านมามาร่วมเชียร์นะคะ อีกสักครู่หนึ่งเราจะตัดสินนะคะ น้องๆทั้ง สิบเก้า คนให้เหลือแค่ สิบ คนเท่านั้นนะคะ คุณครูตุ๊ก
ใช่ค่ะ
ขอฟังเกณฑ์การให้คะแนนในรอบ สิบ คนหน่อยค่ะ